มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนรปภ.หนุ่ม ช้ำรัก ผ่อนค่าสินสอด วันละ 300 บาท หวังแต่งสาวระยอง สุดท้ายถูกฝ่ายหญิงเท จากกรณีเพจซูมระยองออกมาโพสต์ เปิดประเด็นเรื่องราวของรปภ.ท่านหนึ่งที่ไปหลงรักสาวจังหวัดระยองผ่านทางโลกออนไลน์นะคะจนมีการตกลงปรงใจจะสร้างครอบครัวด้วยกัน ผ่อนเงินค่าสินสอดรายวันวันละ 300 บาท สุดท้ายถูกฝ่ายหญิงตีจาก ตัวจริงไม่เคยเห็นแขนไม่เคยจับ ล่าสุดนะคะ 3 มิถุนายน 2567 ผู้สื่อข่าวสมุทรปราการ เราเองเดินทางไปหารปภ.ท่านนี้ซึ่งทำงานอยู่ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการรปภ.ท่านนี้เปิดใจ ชื่อว่าคุณเชษฐ์อายุ 47 ปี ยอมเปิดใจเล่าเรื่องให้ฟังว่าตนเองเป็นคนบ้านเกิดจากจังหวัดพะเยา เป็นพ่อม่ายลูกติดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ฐานะทางบ้านยากจน จึงตัดสินใจเดินทางมาสมัครงานเป็นรปภ.ที่สมุทรปราการค่ะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ช่วงแรกทำงานปกติได้ค่าแรงวันละ 500 บาท เงินที่ได้มาก็จะแบ่งไว้ใช้จ่าย ใช้กินทั่วไป อีกส่วนค่อยส่งเงินกลับไปให้แม่ตนเองแล้วก็ลูกที่ทางบ้าน ทำแบบนี้มาตลอด 2 เดือนกว่าที่มาทำงานที่สมุทรปราการ จนมาเดือนมีนาคมตนเองเล่นแอปหาคู่แล้วไปเจอผู้หญิงรายหนึ่งอายุ 43 ปี บอกว่าเป็นแม่ม่ายลูกติดเหมือนกัน จึงได้พูดคุยทักทายจีบกันเรื่อยมา ผ่านมาเกือบเดือนหลังจากพูดคุยกันฝ่ายหญิงเอ่ยปากบอกว่าอยากให้ตนเองไปช่วยทำสวนทำไร่ พวกทุเรียนที่บ้านไปสร้างครอบครัวด้วยกัน จากนั้นฝ่ายหญิงบอกว่าให้ตนพูดคุยกับทางคุณแม่ของฝ่ายหญิง ซึ่งคุณแม่ฝ่ายหญิงบอกว่าต้องไปทำพิธีสมาขอสู่ตามขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ โดยเรียกค่าสินสอดเป็นเงิน 59,999 บาท ตนเองจึงบอกว่าตัวเองไม่มีเงินก้อน ฝ่ายหญิงจึงเอ่ยปากบอกกับตนว่าให้ตนเองสะสมเงินไว้ได้เท่าไหร่จนถึงสิ้นเดือนเมษายน ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ฝ่ายหญิงจะเติมให้ครบตามยอดสินสอดที่บอกไว้ และไม่ต้องไปบอกแม่ฝ่ายหญิงว่าตัวเองเอาเงินมาสมทบ เพราะว่ากลัวว่าแม่ฝ่ายหญิงจะไม่สบายใจ หรือว่าจะไม่ยกลูกสาวให้ ตอนแรกตนเองตั้งใจโอนเงินก้อนแรกจากค่าแรงที่ทำงานเป็นจำนวนเงิน 3,000 บาท แต่โอนไม่ได้จึงตัดสินใจไปคุยกับบริษัทที่ทำงานตนเอง ขอรับเงินเดือนจากรายเดือนเป็นรายวัน เพื่อนำเงินที่ได้จากค่าแรงมาส่งไปให้ฝ่ายหญิงวันละ 300 บาท หวังเป็นเงินเก็บสะสมไว้ค่าสินสอด ซึ่งทางบริษัทเข้าใจแล้วก็จ่ายค่าแรงให้เป็นรายวัน จากนั้นตนเองจึงมาบอกกับฝ่ายหญิงว่าจะส่งเงินไปให้ที่เก็บสะสมไว้ แล้วก็จะส่งให้ทุกวัน ซึ่งฝ่ายหญิงก็ตกลง และยังบอกอีกว่าเงินที่ส่งมารายวันนี้จะไม่เอาไปใช้จ่ายอะไร แต่ว่าจะเก็บรวมไว้เป็นค่าสินสอด ตนเองก็เริ่มโอนให้ช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโอนให้วันละ 300 ไม่เคยขาด แม้แต่วันเดียว แรกๆไม่มีปัญหาแถมฝ่ายหญิงแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการติดต่อทางวิดีโอคอลหากันมาตลอด ได้เห็นหน้าพูดคุยกันบ้าง เห็นสวนทุเรียนที่บ้านที่ไปช่วยทำสวนทุเรียนให้ จนมั่นใจว่าตนเองจะต้องเชื่อใจผู้หญิงคนนี้ได้แน่นอน ถึงขั้นยอมบอกพ่อแม่และลูกตัวเองว่าช่วงนี้ของงดส่งเงินให้กับแม่กับลูกก่อน ส่งบ้างแต่อาจไม่เท่าเดิม ซึ่งทางแม่เองก็ไม่ติดขัดอะไร จากนั้นค่าแรงก็คอยส่งมาให้แม่ทีหลัง ส่งให้ฝ่ายหญิงก่อนวันละ 300 บาท ยอมรับว่าตนเองเริ่มมีหวังที่จะสร้างครอบครัวและมั่นใจฝ่ายหญิงเพราะเขาทำให้เห็นทุกอย่างว่าทำอะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็วิดีโอคอลหาคุยกันทุกวัน จนมาช่วงหลังใกล้สิ้นเดือนเมษาฝ่ายหญิงเริ่มหาเรื่อง ชวนทะเลาะมากขึ้นโดยอ้างว่าตนเองจู้จี้จุกจิก เขาไม่ค่อยชอบคนจู้จี้จุกจิกหรือว่าโทรจิกนัก จนเรื่องเริ่มบานปลายขึ้นและฝ่ายหญิงไม่ตอบกลับไม่โทรแล้วก็ไม่รับสาย ตนเองเริ่มท้อในความรัก พอสอบถามความจริงก็ไม่ได้รับคำตอบ จนต้องขอเงินส่งรายวันวันละ 300 บาท ที่เคยส่งไปให้ขอคืน ซึ่งรวมทั้งหมดระยะเวลาเดือนกว่าก็หมื่นกว่าบาท แต่ว่าฝ่ายหญิงตอนแรกบอกจะคืนให้ต้นเดือนที่ผ่านมา พอถึงวันบ่ายเบี่ยงขอเลื่อนมาตลอด เมื่อถามว่ายังมีใจให้ฝ่ายหญิงหรือไม่ คุณเชษฐ์บอกว่าหมดใจแล้วไม่เหลือแล้วแม้แต่ความรู้สึกที่ดีให้แก่กัน การที่ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อครั้งนี้ไม่ใช่ตนเองอยากจะออกมาแฉอะไร แต่ที่ผ่านมาไม่ยอมมาคุยแล้วก็ไม่รับสายเอง ซึ่งหากพูดคุยกันตกลงกันดีๆแล้ว ก็ต้องจบกันด้วยดีอยู่แล้ว ตนเองก็ยอมและไม่ใจร้ายไส้ระกำกับฝ่ายหญิงแน่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ